อยากรับชำระด้วยบัตรเครดิตโดยใช้ Paypal ใน Woocommerce ทำอย่างไร พลากรสอนสร้างเว็บ สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับสำหรับในบทเรียนนี้ครับ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการ set up เจ้า Paypal นะครับ ให้รับชำระเงินได้ใน Woocommerce ของเรานั่นเองครับ ว่าจะ set up อย่างไรแล้วมีขั้นตอนกันอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าท่านไหนนะครับยังไม่ได้ Subscribe ซีรีส์นี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เกี่ยวกับการสร้างร้านขายของออนไลน์ออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับตอนนี้นะครับ ไปดูการ set up Paypal ใน Woocommerce กันได้เลยครับ อย่างที่เราได้เรียนกันมาแล้วนะครับว่าการใช้งาน Woocommerce นะครับ เวลาที่เราตั้งค่าระบบการรับชำระเงิน เราจะต้องใช้ Payment Gateway ครับ ซึ่ง Paypal ก็เป็นหนึ่งใน Payment Gateway ที่ใช้งานได้สะดวกมาก ๆ เลย เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ Paypal รับเงินได้จากทั่วทุกมุมโลกเลยครับ เพราะว่า Paypal นะครับเป็นบริษัทข้ามชาตินั่นเอง เราสามารถพิมพ์ค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับ เราคลิกหนึ่งทีพิมพ์คำว่า Paypal อย่างนี้นะครับ การ set up Paypal นะครับหรือการติดตั้ง Paypal ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลย ถ้าเทียบกับเจ้าอื่นแล้วผมว่า Paypal นี่ติดตั้งได้ง่ายสุดๆนะครับ ทีนี้ครับเราก็เข้าไปสู่เว็บไซต์ Paypal ได้เลยตรงนี้ พอเราค้นหามาแล้วนะครับเราก็คลิกเข้ามา พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีเมนูเข้าสู่ระบบหรือสมัครสมาชิก ถ้าใครยังไม่ได้เป็นสมาชิก Paypal หรือยังไม่มี Account Paypal นะครับ เราก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เราพยายามหาปุ่มสมัครสมาชิกนะครับ บางทีหน้าตามันอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ ขั้นตอนอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย แต่คอนเซปต์ก็คือ หรือว่าหลักการก็คือ เราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อน ถึงจะรับชำระเงินได้นั่นเอง ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าเรายังไม่มี Account เนี่ย ผมแนะนำว่าให้เปิดเป็น Account ที่ใช้รับชำระเงินนะครับ ถ้าเราไปเปิดเป็นซื้อสินค้าเนี่ย เราจะใช้รับชำระเงินจากเว็บไซต์ไม่ได้นะครับ พอเรารับชำระเงินปุ๊บ เราก็กดเริ่มใช้งาน เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลต่อไปครับ โดยเฉพาะข้อมูลตรงนี้ครับ เป็นอีเมล เป็นข้อมูลหลักเลยที่เราจะใช้ในการตั้งค่า Paypal นั่นเอง พอเรากรอกอีเมลเข้าไปเสร็จแล้ว แล้วทำตามขั้นตอนการสมัครของ Paypal ยืนยันอีเมลให้เรียบร้อย เราก็จะสามารถรับเงินได้แล้วครับ เพียงเท่านี้เองครับ การสมัคร Paypal ง่ายนิดเดียวครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำตรงนี้ให้ดูครับ เวลาที่บางคนเนี่ยอาจจะมี Account Paypal อยู่แล้วนะครับ ผมขอกด back ไป อาจจะเข้าสู่ระบบแบบนี้ครับ ผมก็จะมีอีเมลที่ผมใช้งานนะครับสำหรับ Paypal เสร็จแล้วเราก็กดต่อไปได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามากรอกรหัสผ่านที่เราใช้อีเมลนี้กันนะครับ แบบนี้เรากดเข้าสู่ระบบได้เลย คนที่มีตัว Paypal อยู่แล้วนะครับ แล้วต้องการอัปเกรดเป็น Business Account เนี่ย เราต้องไปตรงนี้ครับ ไปที่เฟืองของ Paypal แล้วเราก็ไปที่ตัวโปรไฟล์ของเขานะครับ เดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่นะครับ มันอาจจะโหลดช้าหน่อย อันนี้คือโปรไฟล์ครับ ให้เราหาปุ่มที่ชื่อว่า Upgrade to Business Account แบบนี้นะครับ เราสามารถกดตรงนี้เพื่อที่จะอัปเกรดแล้วก็รับเงินได้เลยนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ Paypal เดี๋ยวผมขอ logout ออกก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปใช้เจ้า Paypal ในการ Set up Woocommerce กันครับ แล้วเราก็จะทดสอบกันด้วยว่าเวลาที่จ่ายด้วย Paypal มันจะลักษณะเป็นอย่างไรนั่นเอง เดี๋ยวเรากด logout หนึ่งทีครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ระบบหลังบ้านของ Wordpress ของเรากันครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ระบบหลังบ้านของ Wordpress ครับ เราไปตั้งค่า Woocommerce Payment กันครับ ให้เราไปที่ Woocommerce แล้วก็ไปที่ Setting ตรงนี้นะครับ เราคลิกหนึ่งที พอเราคลิกมาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Payment ครับ ตรงนี้เราคลิกหนึ่งทีครับ พอเราไปที่ Payment นะครับ เราลงมาที่ Paypal กัน ตรงนี้เราเปิดใช้งานก่อน เราคลิกเปิดใช้งาน จากนั้นครับ เราไปที่ Setup ตรงนี้ได้เลย เราคลิกหนึ่งที Paypal ที่เราใช้นะครับ เราเรียกว่า Paypal Standard นั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปติดตั้งปลั๊กอินอะไรเพิ่ม ตรงนี้นะครับ Title กับ Description ของ Payment Method นี้หรือว่า Gateway ตัวนี้เราก็ตั้งได้ครับ เราจะบอกว่าชำระด้วย Paypal อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ Pay via Paypal อันนี้นะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้ครับ เราก็บอกว่าชำระด้วย Account ชำระด้วย Account Paypal หรือบัตรเครดิตของคุณ ส่วนนี้ครับสำคัญมาก Paypal Email ก็คืออีเมลที่เราไปสมัครใช้งานใน Paypal ที่เป็นคนที่รับเงินได้นะครับ หรือว่า Business Account นั่นเอง หรือบางทีเนี่ยอาจจะเรียกว่า Merchant Account ซึ่งผมมีอยู่แล้ว Merchant Account ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ผมมี Merchant Account แบบนี้นะครับผม @gmail.com เรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ Paypal Sandbox นะครับ คือตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ในโหมด Test ต้องเป็น Developer Account นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น Account ธรรมดาเนี่ย เวลาเราซื้อของนะครับ มันก็จะตัดเงินจริงเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ Account ที่เป็น Developer Account เราสามารถสมัครได้โดยการกดลิงก์นี้ เพื่อเปลี่ยนไปใช้เจ้า Paypal Sandbox นะครับ เวลาที่เราทดสอบเว็บไซต์ ก็ยังจะไม่ตัดเงินจริงนั่นเองครับ ถ้าเราใช้ Paypal Sandbox ต่อมานะครับ ส่วนของ Debug Logging เนี่ย หมายความว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับ เราสามารถที่จะมาเปิด log ตรงนี้แล้วทดสอบจ่ายเงินดูนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับระบบเรานั่นเอง และต่อมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะรับเงินได้ละ เราเซตแค่นี้ก็รับเงินได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ระบบมัน advance นะครับ อย่างเช่น เราอยากจะให้คนที่จ่ายเงินผ่าน Paypal แล้วเราขายสินค้าดิจิตอลแบบนี้นะครับ จ่ายเงินปุ๊บให้เขาดาวน์โหลดได้เลย มันก็จะทำการอัปเดตคำสั่งซื้อของเราอัตโนมัติครับ ให้กลายเป็น Approve ไปเลย เราก็จะต้องมาเซตค่า IPN เหล่านี้ครับ เวลาที่เรารับชำระมาแล้วให้ Paypal เตือนเว็บไซต์เราว่าได้รับจาก Paypal แล้วนั่นเองครับ ตรงนี้ครับเราก็สามารถที่จะใส่อีเมล receiver email ซึ่งมันก็เป็นอันเดียวกับอันนี้นะครับเดี๋ยวผม copy มาแล้วกัน เราคลิกขวาแล้วก็ copy 1 ที ตรงนี้นะครับ เราก็เอามาวางเลยนะครับผม ถ้าใครต้องการเซตตัวนี้ แล้ว Paypal Identity Token เนี่ย เราต้องไปเอามาจาก Paypal ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมไปนำมาใส่ให้ดูนะครับ ส่วนตรงนี้ Invoice Prefix หมายความว่าเวลาที่มีการบิลบัตรเครดิตมานะครับ คนที่จ่ายเงินผ่าน Paypal ในเว็บเราจะให้ขึ้นต้นว่าอะไรครับ อย่างเช่นผมอาจจะให้ขึ้นต้นว่าพลากรแบบนี้นะครับ หรือว่าอาจจะขึ้นต้นเป็นเว็บของเราแบบนี้ เราก็สามารถทำได้ครับ ขึ้นต้นเป็นเว็บของเราเสร็จปุ๊บ คนที่เขาจ่ายเงินก็จะรู้แล้วว่าเขาจ่ายเงิน Paypal ค่าอะไรมานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ตรงนี้ไป เวลาบิลมาก็จะงงครับ ส่วนมากก็จะใส่ชื่อเป็นชื่อเว็บไซต์ หรือชื่อบริษัทไปนั่นเองครับ ต่อมานะครับ Shipping Detail เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราขาย Physical Product นะครับ มันก็จะมีการส่ง Shipping Detail ให้ Paypal ไปด้วย เพราะว่า Paypal เนี่ยจะได้ record ไว้ในระบบของลูกค้าครับว่าสั่งซื้อที่ไหนแล้วก็ Shipping Detail เป็นอะไร เวลาที่มีข้อพิพาทเขาจะได้นำส่วนนี้มาดูนั่นเองครับ ต่อมาครับ Address Override ตรงนี้นะครับ จะเป็นการพิสูจน์ที่อยู่ก่อนนะครับ แต่โดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เรากรอก address ถ้าเกิดว่ากรอกอาจจะเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ แล้ว Paypal มันพิสูจน์แล้วมันไม่ตรงขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะมีปัญหา เราก็เลยให้ตรงนี้เนี่ย disable หรือว่าไม่ต้องติ๊กไปนะครับแบบนี้ ส่วน payment action ตรงนี้มันมีให้เลือกแบบนี้ครับ มันมีเลือก capture กับ authorize capture ก็คือตัดเงินนั่นเอง authorize หมายถึงการให้สิทธิ์ในการชำระครั้งต่อไปครับ ส่วนตัวนี้ page style อันนี้เราไม่ใช้นะครับผม เราสามารถที่จะ set up ได้ ถ้าเราไม่รู้ว่าคืออะไรก็เอาเมาส์มาวางตรงนี้ มันก็จะบอกเราครับ ตรงนี้ก็จะใช้สำหรับการเซตใน Paypal Classic Account นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนะครับ Paypal ของเราเป็น Modern ไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ครับ มันจะเป็น Optional ส่วนนี้ครับ Credential นะครับ ก็จะเป็น Paypal API Credential นะครับ ถ้าเราต้องการ process refund ด้วยนะครับ เราก็ต้องกรอกลงไป แต่โดยปกติแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ process refund ใน Paypal ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาเซตตรงนี้นะครับ ซึ่งการได้มาซึ่ง Paypal API Credential นะครับ เราก็ต้องไปคลิกตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แบบนี้ ตรงนี้นะครับ ผมไปคลิกก่อนที่จะเซฟเนี่ย เราก็ต้องกลับไปตั้งค่าใหม่ ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับ ตัว API ตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากด back ไปก่อน เพื่อที่ไปกรอกให้มันเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้ค่อยได้กรอกอะไรมากครับ เรากรอกแค่ตัว Merchant Account ไปให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วอันนี้เรากด Save Change อีกหนึ่งที เพื่อความชัวร์นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะชำระผ่าน Paypal ได้แล้ว แต่มันยังไม่เสร็จครับ เราต้องไปตั้งค่า IPN ต่างๆ อีกทีหนึ่งครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะขอทำการเข้าสู่ระบบตัว Merchant Account ของผมนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วกด next ครับ เพื่อกรอกรหัสผ่านเข้าไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกด login หนึ่งที เราก็จะเข้าสู่การ Set up สำหรับ Woocommerce แล้วครับ ตอนนี้นะครับเราทำการล็อกอินเข้ามาใน Paypal ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องไป Set up ก่อนครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปที่ Merchant ของเรานะครับ ตรงนี้ Account Profile ของเรา เราไปที่ Account Setting กันครับ เราคลิกหนึ่งที Account Setting นะครับ เราไปที่ตรงนี้ก่อนครับ API Access ตรงนี้เห็นไหมครับ API Access ตรงนี้ไปที่ Account Access นะครับ API Access ตรงนี้เรากดอัปเดตหนึ่งทีครับ พอเราอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีเมนูต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย เราจะเอาอันไหนดีนะครับ ให้เราใช้ตัวนี้ครับ เจ้า NVP SOAP API แบบคลาสสิกนะครับ เพราะว่า WooCommerce Standard Support แบบนี้อยู่ แล้วกด Manage API Credential กันครับ ตัวนี้นะครับ เราได้มาทั้ง 3 อันแล้ว เรากดโชว์ได้เลยนะครับ กดโชว์แบบนี้ทั้ง 3 อัน แล้วเรา Copy ทีละตัวครับแบบนี้เรา Copy แบบนี้ เราคลิกขวา 1 ที Copy แล้วเราเอาไปวางในระบบหลังบ้านของ Wordpress กันครับ ต่อมานะครับ เราลงมาที่ตัวนี้ครับ ตัว API นะครับ วางทีละช่องนะครับ เห็นไหมครับ เราคลิก 1 ที แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เพจลงไป หลังจากนั้นเราไปเอาอีก 2 ช่องที่เหลือมาใส่กันครับ ต่อมาครับ เราก็ไปใช้ API Password ตัวนี้ เราดับเบิลคลิก 1 ที ครอบคลุมให้หมด หรือใครจะลากอย่างนี้ก็ได้นะครับ ลากเสร็จปุ๊บ เราคลิกขวา 1 ที แล้วก็ Copy มา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่ที่ WooCommerce เช่นเดิมครับ เราเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราคลิก 1 ที แล้วก็คลิกขวา จากนั้นกด Paste ลงไป แล้วไปเอาช่องที่ 3 มากันครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เอาตรงส่วนของ Signature มาด้วยนะครับ แล้วก็ลากทั้งหมดเลย แล้วก็คลิกขวา 1 ที จากนั้น Copy นะครับ แล้วก็ไปวางที่ WooCommerce เช่นเดิมครับ ตรงนี้นะครับ เราคลิก 1 ที แล้วเราก็คลิกขวาวางลงไป วางเสร็จเรียบร้อย กด Save 1 ที เป็นอันว่า API ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับ เราจะขาดแค่ตัวนี้นะครับ PayPal Identity Token แล้วก็การ Set up IPN นั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ เวลาที่เรา set up Paypal หรือว่า Payment Gateway อื่นๆของ Woocommerce เนี่ย เราสามารถที่จะมาดูเจ้าเอกสารของ Woocommerce ได้ครับว่าเขาบอกอะไรเราบ้างนะครับ นี่เห็นไหมครับ Paypal Standard เขาก็บอกทั้งหมดเลย เราสามารถที่จะดูแล้วก็ทำตามได้เลยครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ทำขั้นตอนนี้ไปแล้วเห็นไหมครับ Get Live API Information ที่ผมทำให้ดู ต่อมาเราก็จะไป Set up เจ้า Paypal IPN URL ครับ ที่ผมต้องเปิดให้ดูตรงนี้เพราะว่าทุกท่านจะได้มา Copy ให้มันถูกที่นะครับผม ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะ Set up Paypal IPN เราจะต้อง Copy แถวๆนี้มานะครับผม Copy ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดหนึ่งที่นะครับ เรา Copy ได้เลย แบบนี้นะครับ พอเรา Copy เสร็จแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะเอาไปตั้งค่าเจ้า IPN Setting ของ Paypal แล้วครับ ไปดูกันครับ เมื่อกี้นะครับ เราอยู่ที่หน้านี้ใช่ไหมครับ เรากด Done ไปก่อนนะครับ ตัว Paypal นะครับ IPN Setting เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเรากด back to profile ไปก่อนตรงนี้ เอามันกลับไปกลับมานะครับ อาจจะงงนิดหน่อย เราไปเริ่มต้นใหม่เลยดีกว่า เราไปที่ Merchant แล้วก็ Account Setting นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ตัว Notification ด้านล่างนะครับผม Business Profile Notification ตรงนี้ เราคลิก1ที ตรงนี้นะครับ IPN มันย่อมาจาก Instant Payment Notification เรากดอัปเดตตรงนี้ 1 ทีได้เลย ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Choose IPN Setting ตรงนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า PayPal Account นะครับ เวลาที่เราเซต IPN ไปแล้ว มันลิงก์ได้กับแค่ 1 เว็บไซต์เท่านั้นนะครับ ที่เราจะใช้ได้นะครับ อย่างเช่นในอันนี้ในตัวอย่างเดี๋ยวผมคลิกให้ดู notification URL ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมคลิกคลิกขวาแล้วก็ paste ที่ copy เมื่อกี้มา เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นโดเมนของเรา อย่างเช่นของผมเป็น woocommerce.local อย่างนี้ จากนั้นนะครับเราก็ติ๊ก receive IPN message enable ไปนะครับ เรากด save 1 ที เรียบร้อยนะครับ แต่ตรงนี้จะเห็นว่ามันเหลืองเพราะว่าเราไปใช้ตัว URL ที่เป็น local นะครับ การทำบนเครื่องตัวเองอยู่นะครับ ไม่สามารถทดสอบ PayPal Notification IPN Setting ตรงนี้ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้เราทดสอบไม่ได้ แต่เราเซตให้ดูได้เดี๋ยวผมเซตให้ดูอีกที เราเพจลงไป เราเอาเป็น example.com ไปก่อนละกันนะครับ เรากด save 1ที แต่ตรงนี้นะครับต้องเป็นโดเมนของเราเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่โดเมนของเรา อันนี้ต้องมาแก้นะครับ edit setting นะครับ หรือเราปิด turn off IPN ไปนะครับ อันนี้ผมเซตให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ turn off ก่อนนะครับ ตรงนี้เราคลิก 1 ที เดี๋ยวกด confirm ไปก่อนเพื่อ turn off นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรากดไปที่ตรงนี้ครับ หลังจาก turn off เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Merchant แล้วก็ Account Setting เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครหาไม่เจอนะครับ มันอาจจะเป็นรูปเฟืองอยู่ แล้วก็มาที่ Account Setting ได้เลยนะครับ เฟืองมันจะอยู่บริเวณนี้สำหรับบาง Account ที่เป็น Account แบบ อีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ซึ่ง Paypal มันเปลี่ยนบ่อยนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อน อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ พอเรามาที่ตรงนี้จะเห็นว่า notification นะครับ เราคลิกมาก็เหมือนเดิม มีปุ่มให้อัปเดตนะครับ แต่ที่เราต้องไปทำต่อก็คือเว็บไซต์ Payment ตรงนี้ครับ เราคลิก 1 ที เว็บไซต์ Payment ตรงนี้นะครับ เราต้องไปตั้งค่าหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้เว็บไซต์ Preference นะครับ เรากดอัปเดต 1 ที ที่เว็บไซต์ Preference นะครับ Auto Return คือหลังจากจ่ายเงินเข้า Paypal แล้วเนี่ย จะให้ Return URL ไปที่หน้าไหนครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราเอาค่าตรงนี้มาจากในคู่มือของ Paypal Standard ดีกว่าครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์เอาไว้ให้ด้วยสำหรับคู่มือ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวลงมานะครับ มันจะมีตัว Auto Return URL ก็คือ Check out Order Receipt นั่นเอง เดี๋ยวผมทำงี้ แล้วก็คลิกขวาหนึ่งที Copy มานะครับ แล้วเราไปที่ Paypal กันครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราดับเบิลคลิกครับ แล้วก็ลบไปนะครับผมตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการกรอกของเราลงไปนะครับ paste ลงไปทับเลยก็ได้ เป็น example.com อยู่ เดี๋ยวผมจะใส่เป็น woocommerce.local แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอกด save 1ที ซึ่งมันอาจจะเซฟไม่ได้นะครับ ถ้าเซฟได้อันนี้โอเค เดี๋ยวเราทดสอบได้นะครับ ทีนี้ครับ payment data transfer เนี่ย ถ้าเรา on ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ token identity มา มันจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเรา on ปุ๊บ ตัวนี้มันจะขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเรา off มันก็จะมองไม่เห็น เดี๋ยวผมขอ copy คลิกขวามา copy ไว้ก่อน เราลอง off ดูนะครับ ถ้า off เนี่ย มันตรงนี้ก็จะยังอยู่นะครับ แต่ตอนแรกมันจะไม่มีนะครับ อันนี้ให้เรา copy มาเลย เดี๋ยวเรา on ไว้ก่อนละกันนะครับ ผมพอ copy มาแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปวางที่ระบบหลังบ้านของ Wordpress กันครับ ตอนนี้นะครับเราได้ identity token มาแล้ว เดี๋ยวเราคลิกขวา1ที กด paste ลงไปนะครับผมแบบนี้ แล้วเรากด save change 1ทีครับ เป็นอันว่าเราได้ทำการ set Paypal เรียบร้อยกันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบระบบการซื้อขายด้วย Paypal กันครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าร้านค้าของเรานะครับ แต่ผมเปิดในหน้าต่างใหม่เพราะว่าผมต้องการล็อกอินเป็น Customer หรือว่าเป็นลูกค้าของเรานั่นเองเดี๋ยวผมมาที่นี่ครับ ผมไปที่บริการออกแบบเสื้อผ้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบใส่ตะกร้าเลย แล้วก็ดูหน้าตะกร้าสินค้าทันที เพื่อที่จะทำการเช็คเอาท์นะครับ สั่งซื้อและชำระเงิน ตรงนี้นะครับมาแล้ว เดี๋ยวเรากรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยก่อน เราก็อาจจะกรอกว่าลูกค้านะครับผม ชื่อลูกค้าแบบนี้ แล้วก็นามสกุล จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามากรอกที่อยู่กันแบบนี้ อำเภอ แล้วก็จังหวัดให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้เรียบร้อยอีเมลผมกรอกเรียบร้อยละ อย่าลืมติ๊กว่าชำระด้วย Paypal นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรากดดำเนินต่อด้วย Paypal ได้เลยครับ เราคลิก1ที อันนี้เนี่ยอ๋อผมลืมใส่รหัสไปรษณีย์นะครับ ตรงนี้ต้องใส่ให้เรียบร้อย150นะครับ โทษทีใส่ผิด เรียบร้อยแล้วครับ เรากดดำเนินต่อด้วย Paypal เลย ตรงนี้นะครับ ถ้าใครเคยล็อกอินไปแล้วนะครับดูเหมือนออเดอร์ผมเบิ้ลแต่ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจ่ายผ่าน Paypal Balance ไปนะครับ เพราะว่าผมอยู่ในโหมดทดสอบนะครับ อันนี้ไม่เป็นไร เราสามารถที่จะทำการจ่ายไปได้นะครับ เพราะว่าทดสอบอยู่ เดี๋ยวเรากด continue 1 ทีนะครับ เราคลิกตรงนี้ คลิกเสร็จแล้วนะครับ เราก็บอกว่า Pay now ได้เลย อันนี้ผมล็อกอินอยู่ เป็นโหมดทดสอบของ Sandbox ของ Paypal นั่นเอง ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเราจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหน้าเว็บไซต์นะครับ มันก็จะวิ่งไปที่หน้า Wordpress ของเรานะครับ ผมที่เป็นหน้าบ้านเราก็จะได้เห็นว่ารายการสั่งซื้อที่ได้รับรายละเอียดเป็นดังนี้ แล้วก็เห็นไหมครับ มีรายการสินค้าอะไรที่อยู่ในเบสอะไร แล้วก็เราลองไปที่ My Account ดูนะครับ ตรงนี้เราคลิก 1 ที พอเราคลิกแล้วนะครับ เราไปที่คำสั่งซื้อกันตรงนี้เราคลิก 1 ทีครับ ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าสถานะนะครับเป็นรอการชำระเงินอยู่ เพราะว่าตัว Paypal เนี่ยยังไม่ได้มี IPN setting นั่นเอง เราไม่สามารถทำได้ เพราะว่าเราทดสอบอยู่บนเครื่องของเรานั่นเองครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องไปเช็คที่ Paypal ก่อนว่าเราได้เงินมาหรือยัง ถ้าได้เงินมาแล้ว เราค่อยทดสอบกันครับว่าเราจะเปลี่ยนสถานะเป็น complete แล้วมันจะเป็นอย่างไรครับ ไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่หน้าจอของ Paypal นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้สังเกตอย่างหนึ่งตรง URL ของผมนะครับ มันจะมีคำว่า sandbox นำหน้านั่นเอง เห็นไหมครับ sandbox.paypal.com หมายความว่าผมกำลังอยู่ในโหมดทดสอบอยู่ ก็เลยไม่กลัวที่จะจ่ายเงินนั่นเองครับ จะเห็นว่าผมจ่ายเงินไปละเยอะแยะเลย แต่ว่าทำไมผมถึงจ่ายได้เป็นหมื่นๆ ก็เพราะว่าอยู่ในระบบทดสอบอยู่นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ Payment from Paragon Customer มาละ 10,000 แล้วก็คลิกเข้าไปดูได้ครับตรงนี้ สถานะเนี่ยมันบอกว่า unclaim unclaim ตัวนี้แปลว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับ จริงๆ ถ้าสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันจะต้องมี IPN มีอะไรให้เรานะครับ แต่นี้ถ้าเกิดว่าเรา accept ไปนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ พอเรากด accept ปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะขึ้นว่าให้ submit นะครับ พอเรากด accept เดี๋ยวลอง submit ลงไปดูนะครับ ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เวลาเราทดสอบเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว แต่ว่าท่านไหนนะครับที่อยากสร้างเป็น account จริงเลย เราก็อาจจะสร้างสินค้าที่มันจำนวนไม่แพงนะครับผมเงิน 10 บาท 20 บาทอย่างนี้ แล้วลองตัดด้วย Paypal ดูนะครับอันนี้เดี๋ยวลองไปที่ Home ต่อนะครับ หน้า Home นะครับ หน้าเมื่อกี้เนี่ยมันคือหน้า Home ของเจ้า Dashboard ใน Paypal นั่นเอง เราก็จะเห็นว่ามี Activity อะไรบ้างอยู่ในนี้เดี๋ยวเราลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มาละมัน unclaim อยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากดคลิกเข้าไปดูหนึ่งที สถานะก็เป็น complete แล้วเห็นไหมครับ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่อัปเดตไม่เป็นไรครับ อันนี้เนี่ยพอ complete แล้วก็แปลว่าเราได้เงินแล้วนั่นเอง แต่ว่ามันไม่มี IPN ไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มี IPN ไป เราก็ต้องไป manual update เจ้าสถานะของคำสั่งซื้อเองนะครับ เวลาเราทดสอบ แต่อย่าลืมนะครับ ตอนทดสอบเราต้องแยกให้ออกก่อนว่าเราใช้ Sandbox Account อยู่ หรือว่าเราใช้ตัว Paypal ของจริงอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเสร็จแล้วเรากลับไปที่ระบบหลังบ้านกันครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ระบบหลังบ้านของ Wordpress แล้ว เดี๋ยวเราไปที่ Woocommerce แล้วก็ไปที่ Order กัน ตรงนี้เราคลิก1ที ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีลูกค้านามสกุลมาแล้ว เราก็กดเปิดตา1ที แล้วเราก็กด complete ไปได้เลย เราคลิก1ทีครับ พอเรา complete ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าของเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆ ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำการ refresh 1ทีที่เว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้เลย แล้วดูนะครับ สถานะเป็นส่งของแล้ว เวลามีไฟล์ดาวน์โหลดต่างๆ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ อันนี้ search catalog ดาวน์โหลดได้เลย เห็นไหมครับ ทีนี้ครับ ถ้าท่านไหนนะครับ ต้องการที่จะสร้าง Paypal Developer Account หรือว่า Sandbox Mode นะครับ ให้ไปที่นี่ครับ เราไปที่ตรงนี้ครับ Google ก่อนนะครับ เราไปที่ Google ก่อน เดี๋ยวผมขยายหน้าจอให้ดู Google เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า PayPal Developer อย่างนี้นะครับ Account อย่างนี้นะครับ เราใส่เข้าไปเลย แต่เราต้องมี PayPal ก่อนนะครับ เราถึงจะสมัคร Developer Account ได้เราคลิกขึ้นมานี่ Sandbox Account ตัวนี้ มาแล้วนะครับ เขาก็จะให้เรา log into dashboard ก่อนครับ พอเรา log into dashboard ใน Developer Account นะครับ เราก็สามารถที่จะทำการสร้าง Account ตัวนี้ได้นะครับ สร้างเป็น Sandbox Account ขึ้นมาได้ มันก็จะให้เราเซตอีเมลในการสร้าง Sandbox Account ว่าเราจะสร้าง Account ที่เป็น Merchant หรือว่าจะเป็น Customer ได้ แล้วก็เซตรหัสผ่านได้ด้วย จากนั้นเราค่อยไปล็อกอินเข้าสู่ sandbox.paypal.com อีกที เพื่อใช้ในการทดสอบครับ แต่ถ้าใครไม่อยากยุ่งยากตรงนี้ ผมก็แนะนำว่าเราก็สร้างสินค้าที่มันมีมูลค่าน้อยๆนะครับสำหรับการทดสอบนะครับ จะได้ไม่ต้องสร้าง Paypal Developer Account นั่นเอง ที่ผมสร้างไว้ก็เพราะว่าผมต้องนำไปใช้ทดสอบกับหลายเว็บไซต์ครับ เพราะว่าถ้าหลายเว็บไซต์เนี่ยรวมเงินกันมันก็เยอะนั่นเองครับ ผมเลยสร้าง Paypal Developer Account เอาไว้นั่นเองครับ เรามาทบทวนกันอีกนิดหน่อยครับสำหรับการ Set up Paypal นะครับ ซึ่งไม่ยากเลย เราไปที่นี่ครับ ไปที่ตัว Account ของเราไปที่ Account Setting นะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะไม่เห็นแบบนี้ก็คลิกไปที่รูปเฟืองนะครับ มันจะมีรูปเฟืองให้เราคลิก เราก็คลิกไปที่ Account Setting ได้ อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับผมก็คือ API Access เนี่ย เราต้องกดอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ไปเอาสิ่งเหล่านี้มานะครับ ก็คือเจ้า SOAP API Integration Classic กด Manage Credential มันก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมาครับ เป็น API Token ให้เราโชว์ขึ้นมา แล้วเราก็เอาไปใส่ใน Paypal Payment ของเราใน Woocommerce นั่นเองกลับไปใหม่นะครับ Account Setting ใหม่ เราคลิก 1 ที ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปทำตัวนี้ด้วยนะครับ Notification นะครับ หรือว่า IPN นั่นเอง เจ้าตัว IPN Setting นะครับ หรือว่า Instant Payment Notification ตัวนี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อเราไปจด Domain Hosting จริงๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราไปทำใน Account ที่เราไม่ได้จด Domain Hosting เอาไว้ หรือว่าเว็บจำลองที่เราทำในเครื่องของเราไว้ มันจะทำไม่ได้นะครับ อันนี้พอเราทำแล้วเราก็อย่าลืมไปทำตรงนี้ต่อนะครับ ไปที่ Account Setting เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ Website Preference เหมือนเดิมนะครับผม Website Payment ตรงนี้ แล้วไปที่ Website Preference นะครับ ถ้าของใครเป็นหน้าจอภาษาไทยนะครับ ก็เทียบเคียงเมนูเอานะครับ ตรงนี้ แต่ตรงนี้ผมใช้เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่ามันเข้าใจง่าย เราอย่าลืมเปิด Auto Return นะครับ on แล้วก็ใส่ตัวนี้ใส่เว็บของเราลงไป แล้วก็ตัว Payment Data Transfer เรากด on ด้วยนะครับ ถ้าเรากด off เนี่ย มันก็จะมองไม่เห็นอะไรนะครับ เห็นไหมครับ ตัวโทเค็นมันไม่เห็นละ เราต้องกด on ใหม่ ตัวนี้นะครับ มันถึงจะโผล่มาให้เราดูอีกที แต่พอเรากด on แต่ละครั้งเราก็ต้อง copy เอาไว้แปะใหม่นะครับ ไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะสร้างเจ้าตัวโทเค็นใหม่อยู่เรื่อยๆ แล้วพอเราใช้ของเก่าเราก็จะใช้ไม่ได้นั่นเองครับ แล้วอันนี้ก็เป็นวิธีการเซต Paypal แบบคร่าวๆนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีขั้นตอนเยอะนิดนึง เราก็พยายามดูแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกันครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมทดสอบด้วยเงินจำนวนน้อยๆก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะมีเงินใน Merchant Account เยอะแยะเลย เพราะว่าเราจ่ายผ่าน Paypal นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการ set up Paypal ใน Woocommerce ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องไปสมัครเจ้า Paypal ใช้ก่อนครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับ Payment Method หรือว่า Payment Gateway อื่นๆครับ ซึ่งเราต้องไปสมัครใช้งานก่อน เราถึงจะมาเปิดใช้งานใน Woocommerce ได้นั่นเองครับ แล้วถ้าท่านใดมีคำถามนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันไปได้เลย ที่สำคัญครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆในซีรีส์สอน Woocommerce ฟรีออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับบทเรียนนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ